พระพุทธเจ้าของเราที่เราเคารพนับถือนั้นว่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีหูทิพย์ ตาทิพย์สามารถ มองเห็นอะไรหรือฟังเสียงอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นเมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติตามแบบฉบับ หรือวิธีของพระพุทธเจ้านั้น ก็ให้ ได้หูทิพย์ตาทิพย์เหมือนกันหรือคล้ายคือกัน กับพระพุทธเจ้า นั้น ดังนั้นคนเราเมื่อไม่มีหูทิพย์ไม่มีหูทิพย์แล้วจะทำอะไรอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ เพราะเราไม่เห็นไม่รู้ พูดง่ายๆคือเราไม่เห็น โจร สมมติเราจะสงครามกับโจรนะ เราต้องเห็นโจร มีตาทิพย์มองเห็น ถ้าเราจะสู้สงครามกับโจร ต้องฟังเสียงโจรมาข้างไหน ต้องมีหูทิพย์ ต้องมีตาเมื่อเห็นโจรมาก็ต้องปราบได้ เมื่อได้ยินเสียงโจรมาก็ต้องเตรียมปราบได้ นี้จึงจะสู้กับ พญามารหรือโจรได้ คนธรรมดาสามัญหรือปุถุชนผู้ไม่มีปัญญา ไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ พวกโจรก็ปล้น หรือพญามารก็มาแย้ง ชิงเอาบัลลังก์ไปได้ อย่างนี้ ดังนั้น ผมจะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้สำหรับ อุดมการณ์หรือความคิด ที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาจาก ครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยพูดให้ฟังว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจพระนิพพานก็อยู่ที่ใจ เมื่อพูดถึงสวรรค์ในอกนรกในใจพระนิพพานก็อยู่ที่ใจนั้นอันนี้เป็นคำกล่าว ของ ปู่ย่าตายายหรือ ท่านเคยพูดให้ฟังเท่านั้น เมื่อเราไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นสวรรค์ในอก นรกในใจและพระนิพพานก็อยู่ที่ใจได้การฟังนั้นมันเป็นเพียงได้ยินมาทางสัญญา เราต้องทำ ต้องเจริญสติ หาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยสติปัญญาของเราเอง จึงจะเป็นที่พึ่งอันเกษม อย่างที่เราเคยพูดกันว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ธัมมังสรณังคัจฉามิอันนี้เป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าถือเอาพระธรรม เป็นสรณะเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง เมื่อแปลเป็นภาษาไทย พระธรรมก็แปลว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเราต้องฟังให้เป็น สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าอันนี้เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิเป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง อันนี้ เมื่อเรามีหูทิพย์มีตาทิพย์ก็ต้องมองเห็นได้ พระพุทธเจ้าคือจิตใจสะอาดสว่างสงบนั่นเอง ถ้าทำ ก็ทำตัวของตัวนี่แหละ ให้เป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้ามี เมตตากรุณาและปัญญา พระสงฆ์ก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ดีแล้วนั้น นี่เรียกว่า เราได้ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามีหูทิพย์ ต้องฟังเสียงพระพุทธเจ้าพูดได้ มีตาทิพย์ก็ต้องมองเห็นว่าพระพุทธเจ้าปฏิบัติอย่างนั้น ได้อย่างนี้ อีกบทหนึ่งผมอยากกล่าว หรือนำมาชี้แจงในที่นี้ เมื่อพระพุทธเจ้าของเรา เสวยหรือรับประทานข้าวนางสุสดาแล้ว ว่าเอาขันหรือถาด ไปอธิษฐาน ในแม่น้ำว่าข้าพเจ้า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะวางขันใบนี้หรือถาดใบนี้วางลงแม่น้ำนี้ ให้ขันใบนี้หรือถาดใบนี้ทวนกระแสของน้ำขึ้นไป ข้าง เหนือหรือข้างบนหรือทางที่ต้นน้ำอะไรอย่างนี้ และตรงกันข้าม ถ้าข้าพเจ้าจะไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ให้ขันใบนี้ลอยไปตามกระแสของน้ำ ว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่าคนมีหูทิพย์มีตาทิพย์ก็ รู้หรือมองเห็นทันทีว่า ขันธ์ ก็ได้แก่ขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มีในพระองค์นั้น พระองค์จะไม่ทำไปตามอำนาจของ กิเลสคือน้ำใจ หรือน้ำ คือไฟต่ำพระองค์ก็ ทวนกระแสของน้ำคือเอาขันธ์ห้า เป็นตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้ จะไม่ทำไปตามอำนาจของ ความทุกข์ คือตาเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นได้รส กายถูกสัมผัสจิตใจมันนึกมันคิดขึ้นมาพระองค์เห็น พระองค์รู้ อันนี้ก็เรียกว่า หูทิพย์ตาทิพย์ของพระพุทธเจ้า ธาตุก็หมายถึง ธาตุสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ที่เป็นรูป เป็นตนเป็นโตนี่เอง จะไม่ทำไปตามอำนาจ ของกิเลสฝ่ายต่ำ ส่วนกระแส อันนี้ให้ได้ ดังนั้นการต่อสู้ ของพระองค์จึงชนะ กับโจรผู้ร้ายหรือพญามารได้ โจรในที่นี้ แต่คนผู้ไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ไม่สามารถที่จะมองเห็นโจรได้ โจรในที่นี้ก็คือโมหะ โทสะโลภะ ที่มาแย่งเอาบัลลังก์ ของพระองค์ มันเคยแย่งเอาบัลลังก์ของคนที่ ไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ ได้อย่างสบายสบาย เมื่อพระองค์ต่อสู้ ได้ชัยชนะดีแล้ว โจรผู้ร้ายหรือพญามารเหล่านั้นก็ดับหายไปหมด เพราะพระองค์มีหูทิพย์มีตาทิพย์ มีหูทิพย์มีตาทิพย์คือมีสติ มีปัญญามีสมาธิมองเห็น ความปรากฏ ของ อวิชชา คือโมหะ โทสะโลภะ เป็นโจร มันจะเข้ามาปล้นเอาบัลลังก์ คือความสะอาด ความสว่างความสงบของพระองค์ พระองค์ก็มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นโจร มันเข้ามาปล้นเราได้ต่อเมื่อเรามีความหลงผิด คือหลงต้นตอที่เกิดกำเนิด ของ ชีวิตนี่เอง ดังนั้น พวกเรามาที่นี่ต้องฝึกฝนอบรมให้มีสติ มีหูทิพย์มีตาทิพย์เหมือนกันกับพระพุทธเจ้า หรือคล้ายๆคือกับพระพุทธเจ้านั่นเอง เราเคยได้ยินได้ฟังกันมามากพอสมควรว่าอดีตที่ผ่านไปแล้ว เราจะเอามาแก้ไขในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ อนาคตที่ยังไม่มาถึง เราจะไปแก้ไข ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จัก ปัจจุบัน แก้ปัญหาที่มีขึ้นในปัจจุบันเรียกว่าผู้มีหูทิพย์มีตาทิพย์ ปัญหาปัจจุบันนั้น ที่มันนำทุกข์มาให้คือพวกโจร เช่นหมากพลูบุหรี่ สุรากัญชา เฮโรอีนฝิ่นเล่นการพนันเหล่านี้ โจรมันมาปล้นเอาสิ่งเหล่านี้แหละ ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อย หรือหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แบกผล เช่นกรรมกร หามาด้วยได้น้ำพักด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้ว เมื่อพญามารหรือโจรเข้ามาปล้น ก็เห็นว่า เลยสู้กับพญามารได้นึกกับโจรได้ ปราบโจรปราบพญามารได้ คนใดมีหูทิพย์มีตาทิพย์เช่นมันอยากสูบบุหรี่เอ้า โจรมาปล้นแล้ว หรือว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะโจรรู้จักอย่างนี้ เช่นอยาก กินหมาก โจรมาแล้วจะมาปล้นบ้านเราแล้วเนี่ยมันจะมาแย่งเอาทรัพย์สมบัติของเราแล้วเห็นรู้ทันที หรืออยากไปดูหนัง ฟังลำ ดนตรี อะไรต่างๆเนี่ยมันเสียเงินที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ความยากเข็ญอดทน ด้วยหยาดเหงื่อเราหามา ด้วยความลำบาก เราก็พยายามให้มีสติ มีสมาธิมีปัญญามองทะลุลงไปให้เห็นกับโจรหรือพญามาร อย่างที่พระพุทธเจ้านั้น ก่อนที่จะมองเห็นโจรหรือพญามารอย่างที่พระพุทธเจ้านั้นก็ต้องมีสติ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามีสติ ให้มีปัญญา หรือมีสมาธิมองเห็นโจรที่มันเกิดขึ้นมา ดังนั้นพวกเรา ทั้งหลายอยู่ในณสถานที่นี้ เคยได้ยินได้ฟัง ปู่ย่าตายายของเราเคยสอนเอาไว้ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ คนจะไปเกิดเมืองสวรรค์นั้น มีเทวดา เอากระดาษทองคำหรือสอก็เป็นทองคำ มาบันทึกเอาชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้ เมื่อตายจาก โลกนี้ก็ไปเกิดบนสวรรค์ ตรงกันข้าม คนใดจะไปตกนรก ก็มีจ่ายมพิบาลเอาหนังหมาเน่าหรือสุนัขเน่า มาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร บันทึกเอาชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้ เมื่อตายจากโลกนี้หมดลมหายใจไปแล้วก็ไปตกนรก เราเคยได้ยินกันที่อย่างนี้ ดังนั้นคนจะไปตกนรกนั้น เหมือนกับข้าวสารที่ยัดอยู่ในกระสอบ ดังนั้นเราไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นสัตว์นรกได้ <coughs> ท่านว่าคนไปตกนรกนั้นแน่นอัดกันเหมือนกับข้าวสารยัดอยู่ในกระสอบแต่มองกันไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงเอะอะโวยวาย ดังก้องอยู่อย่างนั้นแหละแต่มองไม่เห็น สมมติให้ฟัง กันง่ายๆอย่างที่เราทำครัว ในหม้อ หม้อครัวที่เรากำลังทำ อาหาร พอดีเราเอาหม้อไปตั้ง บนไฟแล้วน้ำมันเดือดขึ้นมา ที่มีอาหารเช่นผักหญ้าอะไรก็ตามล่ะ หรือหมากพริกหมากเกลืออะไรก็ตามที่เรามองเห็นด้วยตา มันจะอยู่นิ่งๆไม่ได้เหมือนกับน้ำที่ยังไม่เดือด เมื่อน้ำมันเดือดขึ้นมาแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็หมุน หมุนอยู่อย่างนั้นแหละหมุนไปหมุนมาขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้นแหละ ดังนั้นสวรรค์กับนรกมันตรงกันข้าม เช่นสามีภรรยาหรือบุตรเพื่อน ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเราเคยพูดอย่างนั้น เมื่อเรามีสติ มีปัญญา หรือมีสมาธิมอง หน้าภรรยาสามีบุตรก็เป็นหน้าภรรยาสามีบุตร หรือมองหน้าเพื่อนที่ ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็มองเห็นเป็นคน เรียกว่าเป็นคนมีหน้ามีตาเหมือนกันกับเรา นี่เรียกว่ามีสมาธิมีสติมีปัญญา นี่ว่ามีคุณธรรม ยังมีธรรมะประจำใจอยู่ บัดนี้ คนใดไม่มีคุณธรรมประจำ มองเห็นหน้า ภรรยาสามีหรือบุตร ก็ไม่ค่อยถนัดมันลายหรือมันมัว หรือเห็นหน้าเพื่อน มนุษย์ด้วยกันก็มันลายมันมัวมองไม่ค่อยเห็น เราเคยได้ยินไหม คนใดมีความโกรธเกิดขึ้นภายในจิตใจเดือดดาลร้อนระอุขึ้นมา เช่นสามีภรรยาทะเลาะกันหรือเพื่อนบ้านทะเลาะกัน ว่า หนึ่งนะ เดี๋ยวโกรธเข้ามาเต็มที่แล้วมองไม่เห็นนะ มันไม่เห็น หรือบางคนมองเห็นเพราะกำปั้นหรือเพราะโป้มือ บางคนก็มองเห็นเพราะแสงหิ่งห้อย เพราะว่ามันมองไม่เห็น เพราะความโกรธ เกิดขึ้นภายในจิตใจ โกรธหนักๆเข้ามามองไม่เห็นเลย เมื่อมองไม่เห็นก็ตบต่อยเตะตีกัน เป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่า เมื่อตบต่อยเตะตีกันแล้วก็มีความเอะอะโวยวายกันขึ้น อันนี้เรียกว่า นรกอยู่ที่ในจิตใจ ก่อนที่จะเอะอะโวยวายตบต่อยเตะตีกันนั้นก็เพราะโมหะ คือความหลงผิด มองคนไม่เป็นคน หรือมองไม่เห็น ก็เพราะโทสะ โลภะ บางครั้งบางคราว สามีภรรยามองหน้าสามีภรรยาไม่เป็นคน มองเป็นสัตว์ เป็นสุนัข นี่เป็นเปรตเป็นผีอะไรเหล่านี้อันนี้ก็เรียกว่า นรกเกิดขึ้นภายในจิตใจ ดังนั้นคนที่ไม่มีหูทิพย์ไม่มีตาทิพย์จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นสัตว์นรกได้ และไม่มองเห็นสวรรค์ได้ ดังนั้นพวกเรามาณสถานที่นี้ มาเจริญสติหรือมาเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เห็นยิ่งรู้จริงตามแบบฉบับที่พระพุทธเจ้า พูดเอาไว้ วิปัสสนานี้มันเป็นชื่อของ บาลีถ้าพูดตามภาษาบ้านเฮาเรียกว่าแปลว่าการเห็นแจ้งรู้จริง เมื่อเห็นแจ้งรู้จริงนั้นก็เรียกว่า ไม่ทำเหมือนเดิม ที่ความไม่รู้ นี่ว่าได้ความหมายว่าต่างเก่าล่วงภาวะเดิมแต่ก่อนนั้น มีความหลงผิด มีความโกรธ มีความโลภ ต่อมาเมื่อได้ยินได้ฟัง พระ ที่ท่านนำเรื่องของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ฟัง เราเกิดมีสติปัญญาจดจำเอาไว้ได้เรียกว่าเราก็ต้องให้คล้ายคือกันหรือว่ามีหูทิพย์มีตาทิพย์ คล้ายคือกับพระพุทธเจ้า เรียกว่าเราได้ตั้งสติฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราพูดว่าพุทธังสรณคัจฉามิเป็นภาษาบาลี ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง เมื่อเรามีหูทิพย์มีตาทิพย์ มันก็กำจัดทุกภัยหรือความเดือดร้อนออกไปได้จริง ธัมมังสรณคัจฉามิเป็นภาษาบาลี ข้าพเจ้าถือเอาพระธรรม เป็นสรณะเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง เมื่อเราฟังแล้วจดจำเอาไว้ได้ เราก็ต้อง กำจัดความทุกข์หรือความเดือดร้อน หรือกำจัด โจรหรือพญามารออกได้ อย่างที่พระพุทธเจ้านั้นจริง สังฆังสรณังคัจฉามิเป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง เมื่อเราปฏิบัติอย่างพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านั้น เราก็กำจัดความทุกข์ความเดือดร้อน หรือกำจัดพญามาร หรือโจรออกไปได้ที่พูดแล้วข้างต้นว่า เมื่อ จิตใจมันอยากไปสูบบุหรี่เฮ้ยโจรมาแล้วพญามารมาแล้ว เราต้องสู้กับมัน มันอยากกินมาก แล้วก็มีตาทิพย์มีหูทิพย์มองเห็นทะลุเข้าไปถึงจิตใจ โอ้มารมาแล้วหรือโจรมาแล้วจะมาปล้นมาจี้เราแล้ว มันจะมาญาติเอาบัลลังก์เราแล้ว ก็ต้องเห็นอย่างนี้ จึงจะว่า เอาขันวางลงไปในแม่น้ำทวนกระแสของน้ำ หรือเอาถาดลงไปวางแม่น้ำทวนกระแสของน้ำคืออำนาจของกิเลสฝ่ายต่ำเรียกว่าน้ำ น้ำคือกิเลส นี่ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้ อย่าเพิ่งทำไปตามอำนาจของกิเลสฝ่ายต่ำท่านสอนให้เรามีสติ มีสมาธิมีปัญญา ดังนั้นพระพุทธเจ้าคือมี ความเมตตา กรุณาสงสารเอื้อเฟื้อเอาใจใส่และมีปัญญา อันนี้เนี่ยว่าเป็นคุณธรรมที่ประจำในพระพุทธเจ้า เมื่อเรามีคิดอย่างนั้น เราก็ต้องไม่อิจฉาเบียดเบียน ไม่ริษยาคนนั้นคนนี้และทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเราก็ต้องไม่จับจ่ายใช้สอยโดยที่ไร้ประโยชน์ เช่นไปดูหนังเล่นการพนัน ดื่มสุรา เที่ยวกลางคืน อะไรอะไรต่างๆที่เราคิดขึ้นมาว่ามันสวยมันงาม มันสนุกสนานล่าเริงบันเทิง เราหามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยหยาดเหงื่อแรงงานของเราเราก็ต้องไม่ใช้โดยที่ไร้สาระไร้ประโยชน์ พญามารหรือโจรมันก็มาปล้นเอาไม่ได้เพราะเรามีหูทิพย์มีตาทิพย์ สามารถมองเห็น โจรได้และสามารถฟังเสียงโจรพูดขึ้นมาได้ว่าอยากไปกิน อยากไปดูอยากไปชมเนี่ย โจรมันพูดอย่างนั้นเราก็ต้องเอาชนะมันได้ โจรที่ย่างมาเป็นตนเป็นโตนั้น เราปราบมันได้อย่างสบายสบาย แต่โจรภายในจิตใจนี่ ผู้ร้ายเกิดภายในจิตใจนี่ คนไม่มองเห็นส่วนลึก อันนี้แหละ เมื่อคนไปตกนรก เหมือนกับข้าวสารยัดอยู่ในกระสอบเพราะมันไม่มีหูทิพย์ เพราะมันไม่มีตาทิพย์ มันจึงเตะตีกันฆ่ากันได้ เมื่อมีหูทิพย์มีตาทิพย์แล้ว ไม่ต้องเตะไม่ต้องตีไม่ต้องฆ่าไม่ต้องอิจฉาริษยาใครใครทั้งนั้น เพราะว่า ทุกคนเกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แม้ถึงไม่ฆ่าก็ยังตายแล้วจะไปฆ่าไปอิจฉาริษยากันทำไม ต่างคนต่างแต่ ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย การหาเงินหาทองก็เหมือนกันต่างคนต่างอยากมีความสุข อยากได้ ดังนี้เมื่อคนไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถที่จะมองเห็นเรียกว่า ให้โจรมาปล้นเอาไป ไปซื้อบุหรี่ซองหนึ่งสี่สตางค์โจรปล้นเอาไปแล้ว ซื้อเหล้ามากิน ขวดละเท่าไหร่โจรปล้นเอาไปแล้ว กินมา คำละเท่าไหร่ภูใบกี่สตางค์ หรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อย่างทาเล็บทาคิ้วอย่างเนี้ย ทาฟันทาอะไรทาศพ ต่างๆเนี่ยเรียกว่าเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยเนี่ยโจรมันมาปล้นเอาไป ผู้ร้ายมาปล้นเอาไป ทรัพย์สมบัติที่เป็นภายนอก ก็สูญหายไปเพราะพยามารเพราะพวกโจรเหล่านี้ เงินทองจึงมีไม่ได้ บัดนี้ทรัพย์ภายในคือ ความสุขเรียกว่าสวรรค์ ก็คือโมหะโทสะโลภะมาปล้นเอาไป เรียกว่าเป็นโจรหรือเป็นพญามารมาญาติเอาบัลลังก์ของเราไป ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติ ให้มีสมาธิมีปัญญามองเห็น ความหลงผิด หรือความโกรธความโลภ เมื่อมองเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้ว มันจะมาทำอะไรให้เราไม่ได้ ตัวชีวิตจิตใจของเราจริงๆนั้น มันมีความสะอาด สว่างสงบ เป็นธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเพราะเราหลงเท่านั้นเอง เมื่อเราหลงต้นตอหรือที่เกิดกำเนิดของชีวิตจิตใจของเราจริงๆแล้ว ความโกรธก็เกิดขึ้นมาความโลภก็เกิดขึ้นมาเพราะความหลงผิดนั่นเอง เห็นว่าสวยว่างามว่าสนุกสนานล่าเริงบันเทิงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงสิ่งนั้นเรียกว่าทุกข์ จะอุปมาให้ฟัง สักเรื่องหนึ่ง สมมติว่า บ้านเรามีไฟฟ้า ถึงตอนเย็นเราต้องการความสว่าง คนไม่รู้ คือไม่เคยใช้ไฟฟ้านั่นเอง ก็ไปจับเอาหลอดไฟ หมุนหลอดไฟอยู่ทางโน้น หมุนจนตายนะ ไฟไม่ไปเพราะมันไม่เป็นสมุฏฐานต้นเหตุที่เกิดหรือกำเนิดของไฟไม่อยู่ที่หลอดไฟ ต้นเหตุกำเนิดที่เกิดของไฟหรือสมุฏฐานของไฟมันอยู่ที่ตัวชีวิตนี้ เมื่อเราต้องการความสว่างเราก็ไปจับสวิตช์กดไฟ มันก็ไฟก็วิ่งไปตามสายไฟนั้นไปทำความสว่างอยู่ที่หลอดไฟ เมื่อต้องการดับ เราก็มาจับสวิตช์ไฟนี้ มันก็ดับทันที ดังใด เมื่อเราไม่ต้องการให้ความโกรธความโลภความหลงเกิดขึ้นเราก็ต้องมองทะลุอยู่ที่จิตใจ หรือมีสติอยู่ที่จิตใจ นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ ดังนั้นธรรมะคำสอนของพระเจ้านั้นจะมีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ตาม รวมความแล้วก็มาทำที่ ตัวชีวิตจิตใจของเรานี่เอง ดังนั้นชีวิตของคนทุกคนไม่มีความทุกข์ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ เพียงเราหลงผิดเท่านั้นเอง ความโกรธเกิดขึ้นความโลภเกิดขึ้นเหมือนกับแสงตะเวน แต่ดวงอาทิตย์ดวงตะเวนนั่นมันทำความสว่าง สว่างไสวเป็นดวง เมฆเท่านั้นมาบัง ดังนั้น พวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ณสถานที่นี้ ก็เหมือนกัน ให้เรามามีสติ ให้เอาสติมองดูการเคลื่อนไหว เช่นร่างกายพิบตาหายใจเข้าหายใจออก หรือจิตใจนึกคิดให้มีสติตามรู้เท่าทัน อันนี้แหละเรียกว่ามีสติ สามารถมองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีหูทิพย์ตาทิพย์เหมือนกันกับพระพุทธเจ้า เอาที่ผมได้ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตและจิตใจวันนี้ก็ มันเสียเวลาแล้ว วันต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะพูดต่อสู่ฟังเรื่องใหม่ไปหลังนี้ก็ขออยู่แต่เพียงแค่นี้